ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ โตโน่ทำใจดูเลิฟซีนณิชาไม่ได้ ซัดคำพูดนี้ถึงอาเล็ก เพราะผลงานละครเรื่องล่าสุดของหวานใจอย่าง เกมปรารถนา ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้นั้น สาวณิชาณัฐฐานิชา ต้องมีฉากเลิฟซีนดุเดือดกับพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มอเล็กธีรเดชอยู่หลายฉาก งานนี้หนุ่มโตโน่ถึงกับออกปากว่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่าจะมีเลิฟซีน แต่ก็ไม่คิดว่าจะดุเดือดขนาดนี้ ก่อนจะประกาศเสียงดังฟังชัดว่า ผมไม่ดูเด็ดขาด ไม่ใช่ว่าแค่ผมที่ไม่ดูนะ เพราะเพื่อนร่วมวงผมก็ไม่ดูเหมือนกัน จริงๆเราแยกแยะได้ว่ามันเป็นงาน แต่ช่วงนั้นเราเออใช้คำว่าไม่ว่างพอดีละกัน ถามว่าเขาเคยบอกไหมก็เคย แต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีทุกวันเลย ถามว่าทำไมรู้ ทั้งๆที่ไม่ได้ดู จริงๆผมพยายามจะเลี่ยงช่วงเวลานั้น แต่ว่า อินสตาแกรมมันเด้งขึ้นมา ก็พยายามจะเลื่อนผ่านไป แต่ก็ดีใจด้วยที่แฟนๆชอบ